ดูมันดี line up ปีนี้โอ้โหแปดเลยเหรอคะ
ใช่ครับแปดบวกบวกด้วย
โอ้โห เป็นไงบ้าง
ครับก็โอ้แล้วก็ห่างหายจากการจัด line up มาเนาะก็ต้องแบบจัดเต็มซะหน่อยครับผมก็ ซุ่มทำกัน สุดๆเหมือนกันฮะกว่าจะได้แบบแปด pilot ที่ปล่อยออกมา
กี่วัน
ก็ เป็นหลายเดือนเป็นเดือนเดือนครับผม
โอเค
แต่ว่าไม่เห็นไม่ใช่แค่การเปิดตัวซีรีส์เพราะว่าปีนี้คือ เปิดหลายอย่างมาก
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างคอนเซปต์ชื่อว่า Glow Up อะครับ ก็ต้อง เติบโตเราจะทำแต่ซีรีส์คงไม่ได้แล้วแหละ ก็ต้องมีอะไรอย่างอื่นมานิดนึงครับผมก็ ก็เป็นความตั้งใจครับ แต่ว่าเวลาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเราต้องตั้งใจไว้ก่อน เราต้องมีเป้าหมายไว้ก่อนครับ
อืมอย่างปีนี้ที่จะได้ดูแน่ๆสามเรื่อง
ปีนี้เนี่ยชัวร์ๆก็คือเอ่อเขมจิราข้ามฟ้าแล้วก็กี่หมื่นฟ้าตอนพิเศษ แล้วก็ Zomvivor นะครับผมแล้วก็จริงๆก็มีอีกนะครับผมก็อย่างที่พบเธอบอกไปครับผมก็อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ารอมาสักสักพักหนึ่งแหละ ก็จะถ่ายทำปีนี้เหมือนกัน แต่ว่าอื่นๆใดๆก็ขอยังไม่รับปากละกัน เพราะว่าเราก็มีเครื่องหมายบวกไว้อยู่ <laughs> แต่ว่าก็ก็มีบางเรื่องที่ก็แบบ plan ไว้ว่าจะถ่ายปีนี้ด้วยคิวด้วย ความอะไรหลายๆอย่างเนาะก็แล้วก็มีบางเรื่องที่แบบโอเคต้องถ่ายปีหน้า ปีหน้าคือ สองพันยี่สิบหก ครับผม เริ่มหลงปีแล้ว
เราก็ลงปีเหมือนกันเมื่อกี้บอกบอกว่าที่ทำหลายๆอย่างมีอะไรบ้างคะที่เห็นเซอร์ไพรส์ก็คือ
อืม
ละครเวที
มีละครเวทีครับเพราะว่าก็ก็มีการพูดคุยกับบริษัทใหญ่เจ้าหนึ่งอะไรเงี้ยก็คุยคุยกันว่าแบบเออจะทำงานร่วมกัน ครับผมแล้วก็ <laughs> แล้วก็จะมี เราก็จะมีเอ่อทำภาพยนตร์ เพราะว่าเราเราก็อยากจะลองตลาดภาพยนตร์เหมือนกัน แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออเราเราน่าจะทำได้ออกมาอย่างดี สมความตั้งใจก็ก็มีไปคุยกับแบบ แบบเจ้าใหญ่ๆอะไรมาไงฮะแต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ประกาศท้ายสุดเลยนะฮะก็เป็น ซิทคอมครับผมเพราะว่าแต่จะมาในรูปแบบไหนก็อยากให้ติดตามกัน เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบกำลังคุยๆแล้วก็พัฒนาบทก็คงต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าที่ประกาศมา เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอีก movement หนึ่งของทางค่ายเรา เพราะว่าทุกคนดูอยากให้เราทำกันมากด้วยอาจจะด้วยความ comedy ของเด็กของเรา แล้วก็ความ TikToker
เจเจนะเจเจเหรอ
ใคร comedy
เจเจเหรอ
ไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่มีนะไม่มีไม่มีที่นี่มีแต่คนหล่อครับผม
เอาเหรอ โอ้ จ้าเนี่ยฮะได้ละหนึ่งหนึ่งตอนครับผม
อืมก็แปลว่าพี่เยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันจัดอีกทีสามปี รอเล่นรอเล่น
โอเค โอเคและอีกอีกอันหนึงที่ยังไม่ได้เปิดเผยก็คือบอยแบนด์
ใช่บอยแบนด์เอ๊ะในนี้มันจะ
ไม่ต้องห่วงนะทุกคนไม่ใช่ผมแน่นอน
<laughs>
ไม่ใช่ผมแน่นอนไม่ต้องห่วง
ทำไมล่ะ
ไม่คือถ้าเป็นพี่ซีก็ต้องมีเน็ตแล้วก็เก่งแล้วก็โทรมาด้วยแหละ
อ่า บอยแบนด์
บอยแบนด์
มองมองไว้แล้ว
เอาไงเอาไง
มีมีคุยคุยไว้แล้วครับ จริงๆก็คือตามเงานั่นแหละ
แถวนี้มีไหม
อะไรนะ จริงๆผมเดย์ได้นะ พี่เดย์ว่าอะไร
พี่ซีโทมัสเก่งแล้วก็เน็ต
แล้วอีกสองคนนะพี่มันมีหกคน
อีกสองคนก็ต้องรู้
เดย์วัน
เออ
เดียววันเดียว
เอาวงนี้คือวันเดียวแล้วก็จบเลย
จบ
ผมแค่คนเดียว
รวมตัวเฉพาะกิจ
ตัวย่อโห รู้ๆกันอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้พี่ออฟ
โอเค ก็บอกไม่ได้เดือนหกเดือนหกขอเต็มตัวนิดนึงออกมามันก็ต้องปังหน่อย
ทำไมถึงอยาก
แล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งคนแล้วครับ
เออเดตัวเองไปเลยจบจบไหนๆก็ทำทุกอย่างแล้วเหลืออย่างเดียวหน้ากล้อง
สารฝันวัยเด็กนะฮะ
ว่าเป็นพี่ออฟ
ใช่
อ๋อเหรอ เดแบบใด
พี่ออฟพี่ก้า พี่บีเอ็ม
อ๋อ
ใช่
จบเออเกอรี่เบอรี่
ทำไมถึงอยากทำบอยแบนด์
ก็ก็ก็ตอนนี้ทุกคนก็เนาะ T-Pop มาด้วย แล้วก็จริงๆเราเราเคยพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วอันก็เงาเหมือนกันแต่เงาไม่จริง แต่รอบนี้เงาจริงแล้ว <laughs> ก็อยากลองดูครับว่าว่าเป็น unit พิเศษดีกว่าอยากอยากยังแบบต้องดูว่าออกมาแล้วเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็น unit พิเศษของทางค่ายเราครับ จริงๆก็มีคนทำเยอะแหละ แต่เราก็ขอใช้เวลานิดนึงเพราะเราก็ต้องมั่นใจในของเราก่อนอีกนิดนึงก็จะปล่อยออกมาครับผม
อ่ะ
เด็กบ้าง
พี่ซีกับน้องนิวอะค่ะ
ครับ
เป็นไงแหวกแหวก
วันนี้คือแบบอืมเปิดตัวแบบอลังการ
เยอะแยะมาก
ขึ้นเทรน อันดับหนึ่งมาไอ้นี่แล้วค่ะ
เข้าไปดูแล้วครับ คือเยอะมากๆเลย คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้ครับ ซึ่ง <laughs> เครียดแทนพี่ออฟเลย เพราะว่าแต่แต่ละเรื่องคือเวอร์มาก ใช่ แต่ละเรื่องก็ทยอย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 มาเรื่อยๆแหละครับเพราะบางเรื่องคือต้องใช้เวลาถ่ายเพราะยากด้วยแล้วก็เรื่องเวลาด้วยครับ แต่แต่ละเรื่องคือปังทุกเรื่องแน่นอน
เออที่เมื่อกี้เขาเปิดมาบอยแบนด์ซิทคอมละครเวที เอ๊ะมีชื่อเราไหมนะ
โปรเจกต์ไหมนะ
ก็เหมือนจะมีอยู่นะครับ อาจจะมีอยู่บ้างหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่น้องนิวต้องหาเวลาพักผ่อนกันตอนนี้ เพราะว่าตอนที่ผมพูดนี่คือเหมาทั้งสามสี่หน้าแล้ว เดบงเดบิวต์ต่างประเทศ
แต่ว่าที่ได้ดูแน่ๆคือข้ามฟ้า
ใช่
ใช่ครับ
เร็วๆนี้ของจริง
เออ
เมษายนแล้ว
อีกเดือนกว่าเอง
จริง ก็ต่อต่อกันไป
เออ
นี่โอเค
อ่ะเมื่อกี้ที่พี่ออฟบอก เราสนใจอันไหนคะ หรือมีชื่อน้ำปิงเก่งในอะไรคะบอยแบนด์
ละครเวที
ละครละครเวทีน้ำปิง
ยังไงอะพี่เก่ง
บอยแบนด์นี่น่าจะตัดไป ละครเวทีก็ตัดไปละครเวที ละครเวทีก็ถ้ามีโอกาสก็ได้
อ่าซิทคอม
ซิทคอมก็อาจจะใช่ทางของเรา
อ่าผมเก่งเลย
แล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาส
น้องปิงเราเป็นคนตลกไหมลูกเป็นคนตลกไหม
ไม่ค่อยครับ
เออ
จริงอยากให้เขาเปิดโครงการใหม่ๆที่แบบรถไต่ถังอะไรเงี้ยเราอยากลองทำอะไรที่มันแปลก
แล้วปิงจะเป็นรถไหน
เฮ้ยบ้านพี่เปิดเลยมั้ย
เออ
ไต่
ธุรกิจใหม่พี่ซี
เฮ้ย
รถไต่ถัง
คืออยากเป็นถังบ้าง เป็นบทบาทใหม่ๆ
รถไต่ถังที่มันอยู่ในแล้วถ้าบ้านผมเขาเรียกว่างานพ่อขุนไงเหมือนงานวัดอะพี่มันรถไต่ถังแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็
เคยไปงานพ่อขุน
โอเค เนี่ยจะไม่ให้ทำซิทคอมได้ไง แต่ละคน
ช้อนกันมากอ่ะ
อ่ะบ้านนู้น
บ้านนู้นสนใจเอาบ้านพี่ในเจเจสนใจอันไหนคะ
ครับผมสนใจงานเขียน
ซิทคอม
ละครเวที
บอยแบนด์
ผมได้ยินแว่วๆ
งานเขียนบท
ปะ
ผมอยากไปเป็นงานเขียนบทครับ
รู้ไหม บอกได้ปะเนี่ย
บอกบอกบอกได้ได้ครับได้ได้
อยู่ดีๆเจเจบอกว่าพี่ออฟครับ ผมมีอีกอาชีพหนึ่ง
อ่ะ
ผม
บอกได้บอกได้บอกได้
ผมเขียนพล็อตซีรีส์วายให้พี่ได้นะครับ แล้วก็ส่งมาเป็นไฟล์ Word จริงจังมาก
เอามาให้ดูแล้วเหรอ
เอามาแล้วตอนแรกคิดว่าพูดเล่น สรุปเป็นไฟล์เป็น draft ตอนเป็นแบบทรีทเมนต์แล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงง
ได้อ่านหรือยัง
ผมฟินครับผม
เขียนเองเขียนเอง
ใช่ครับ
นักนักเขียน
อุ้ยอยากอ่าน
นักเขียนมองนักแสดงไว้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ว่าแบบเฮ้ยสนใจใครทับทามใครแถวนี้ไหม
ก็หลังบ้านได้ครับผม
ไปหลังบ้านได้
หลังบ้านได้ครับเขียนเรื่องแบบนี้เราคุยกันได้ครับ
เออ
เอาถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะครับ
ขอเพื่อนก่อนขอเพื่อนกัน
โอเคโอเคครับ
อ่ะเมื่อกี้ที่ถามก็คือมีซิทคอมละครเวทีบอยแบนด์จะได้เห็นอะไรไหมคะ
เอ่อ
เออคู่เรา
ของผมเหรอ ของผมก็น่าจะเป็นบอยแบนด์แน่นอนครับผม
โอ้
รอเล่นรอเล่น ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมว่าจะมีโอกาสได้ได้เล่นอ่าโปรเจกต์ไหนครับผม
เอออ่ะบ้านนั้นนะคะสนใจอะไรคะ
บ้านบ้านโทมัสก้องนะครับ
ต้องย้ำด้วยนะ
เสียวชัดมาก
บ้านอะไรนะ
บ้านโทมัสก้องครับ
โทมัส
เลือกเลือกได้หรือยังลูกอย่าง
พี่โทเลือกพี่โทเลือกไปแล้วนี่ได้ยินแว่วๆอยู่
คือสำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่า
ละครคุณธรรม
น่าจะ
น่าสนใจ
เออบอกพี่ออฟว่าทำไปอ่ะพี่โทยังไงคะ
ครับผมว่า way การแสดงซิทคอมน่าจะเป็น way ของผมครับ
เขาบอกเขาเป็นคนไม่ตลกนะ
จริงก็ไม่ค่อยตลก
แต่ก็ไม่ตลอดนะครับ
ฮะอันนี้ตลก
นี่ไงนี่ไงนี่ตลก
รู้แล้วมาทางไหน
ครับ
ครับผม
อยากทำอะไร
อยากจริงๆผมอยากเป็นเชฟครับผม ไม่เพราะว่าผมจะได้ไปอยู่ทุกโปรเจกต์เลยไงไปเป็นทำอาหารเป็นพ่อครัวในกองถ่าย
คือดูมันดิ X MasterChef อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
spoil ปะเนี่ย
พอเถอะตอนนี้ทำทุกอย่างให้มีอยู่ให้มันทัน อย่าให้พี่ฟุ้งตอนนี้
ไปไปเรื่อยฝากฝากนิดนึงค่ะว่าปีนี้ปีหน้าอีกสามปี
ก็ครับผมก็ครับก็ขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วย เพราะว่าก็ support พวกเราอย่างดีก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่แบบมาให้กำลังใจในวันนี้แล้วก็มาทำข่าวให้เราในวันนี้นะฮะแล้วก็บรรดาลูกค้าทุกท่าน partner ทุกคนนะครับผมที่แบบสนับสนุนพวกเรา แล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยที่ทำให้พวกเราเติบโตได้ขนาดนี้นะครับ ก็สิ่งที่ประกาศไปก็จะทยอยทยอยทำอย่างมีคุณภาพ ก็เร่งได้แต่ก็เบาๆหน่อยนะฮะก็ก็ถึงจะชินแต่ก็ไม่ชานะครับผม <laughs> แต่ประกาศไปแล้วก็เตรียมตัวนิดนึง แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราโฟกัสในการทำงานนะฮะก็อาจจะใช้เวลานิดนึงทุกคนก็มีเครื่องหมายบวกแล้วเนาะก็เบาๆหน่อยครับผมอ่าให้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 มีแบบมีแบบให้ฉายแบบฟรีไหมอะ ไปหมดเลย ก็ก็เดี๋ยวก็จะพยายามหลากหลายขึ้น แต่ว่าถ้าช่องไหนอยากได้ก็มาบอกหน่อยมาแบบเอ้ย มีส่วนลดพิเศษนะอย่างนี้ ก็จะรีบไปเลย ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วพี่จะรู้ว่าว่าผมไปต่อได้ไหม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งสอง
ทำไมเขารู้กันอ่ะ
ไปต่อได้ไหม
นี่คือท่าอะไรอ่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหม
นี่เขาซ้อมมาเขาซ้อมมาเหรอ
ไม่เหี่ยวเหี่ยว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หนึ่งสองสาม
เป็นไงบ้าง
ไม่มีเลย
ดูก่อน โอเคขอบคุณนะคะโชคดี
ขอบคุณมากครับ